สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ต้องถูกใจคนที่รักผ้าไหมไทยอย่างแน่นอนค่ะเพราะแอนนะคะจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับบรรยากาศงาน ตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมจัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทย
กรมหม่อนไหมได้จัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยที่ยั่งยืนในวัน ในระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ เราได้นำ สินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของประเทศไทยทั้งประเทศเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านมาจัดแสดง เรา ได้จัดงานเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ผลิตนะครับได้พบผู้บริโภคโดยตรง